สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบบน ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ คลิปนี้อาจารย์จะนำเสนอสูตรหลักสิบบนนะคะ เราเริ่มย้ายนะคะมาเรียนบนกันบ้างนะ เพราะว่าเรียนล่างมาแล้วถึงสองวันด้วยกันนะคะ ก็ได้ข้อมูลไปเป็นบางส่วนเท่านั้น นี่เรามาดูแนวทางของบนบ้างนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม อาจารย์จะให้ดูหลักสิบก่อนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้หรือว่าตามต่อนะคะ เราดูไว้เก็บข้อมูลรวบรวมไว้ก่อนนะ ว่าในจำนวน สิบ ตัวเลขนั้น เราจะเลือกตัวไหนบ้าง สามตัวนะ คัดมา สามตัวสวยๆนะ แล้วก็มาจับไขว้กันประมาณนี้ เราตัวสูตรนะคะ ใช้หน่วยบนคูณด้วยสอง สิบล่าง สิบครั้งที่หนึ่งคูณสอง ร้อยครั้งที่สองบวกสองคงที่ อ่ะ อันนี้มีค่านะคะ เท่ากับ x ก็คือตัวเดียวเลยนะคะ ตัวเดียว x ตัวนี้ ทีนี้เราก็เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์ เป็นงวดที่หนึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดใบตรวจก่อนนะ เราลองมาคำนวณด้วยกันนะคะ งวดแรก งวดที่ออก เจ็ดร้อย เนาะ เจ็ดร้อย คืองวดนี้ เราจะย้อนไปหนึ่งงวด ใช้งวดที่ออก เจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็ สองสาม นะคะ มาคำนวณตัวสูตร เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ใช้อยู่ไม่กี่จุดนะ ก็คือหน่วยบนเลขเก้าคูณสองเป็นสิบแปด สิบล่างสอง สิบครั้งที่หนึ่ง หกสองเป็นสิบสอง ร้อยครั้งที่สอง หก แล้วก็อย่าลืมสองคงที่เดี๋ยวอาจารย์ใส่เลขสีเลขสองไว้ทุกงวดเลยนะ แล้วต่อมาก็ทำการบวกกัน แปดกับสองเป็นสิบ บวกกับสองก็เป็นสิบสอง เป็นสิบแปด แล้วก็บวกสองตัวนี้ก็เป็นยี่สิบ ได้เลขศูนย์ค่ะ ศูนย์ออกมาที่เจ็ดศูนย์ศูนย์ งวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่สอง เดี๋ยวแป๊บนะ งวดที่สองตรงที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ หน่วยบนนะเลขศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ สิบล่างเลขห้า สิบครั้งที่หนึ่ง แปดสองเป็นสิบหก ร้อยครั้งที่สองเลขสี่แล้วก็สองคงที่ทำการบวกกันศูนย์ ห้า หก สี่ก็เป็น สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดออกสามเจ็ดเจ็ด งวดที่สาม อ่ะหน่วยบนเจ็ดสองสิบสี่ สิบล่างห้า สิบครั้งที่หนึ่ง หกสองเป็นสิบสอง ร้อยครั้งที่สอง หกบวกสองคงที่เป็นสิบเป็นสิบห้า สิบเจ็ด เจ็ดกับสองเป็นเก้าออกแปดเก้าสี่ ต่อไปงวดที่สี่ หน่วยบนสี่สองแปด สิบล่างห้า สิบครั้งที่หนึ่ง สามสองหก ร้อยครั้งที่สอง ห้า บวกกันห้ากับห้าเป็นสิบสองกับแปดเป็นสิบหมดไปเหลือเลขหกยกมาออกห้าหกสาม งวดที่ห้า หน่วยบนสามสองเป็นหก สิบล่างสาม สิบครั้งที่หนึ่ง เก้าสองเป็นสิบแปด ร้อยครั้งที่สอง เก้าสองคงที่ หกกับสามเป็นเก้า เก้ากับสองก็เป็นสิบแปดนะคะได้เลขแปดออกหกแปดเจ็ด ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่หกเลย หน่วยบนเจ็ดสองเป็นสิบสี่ สิบล่างสาม สิบครั้งที่หนึ่ง สามสองเป็นหก ร้อยครั้งที่สองเลขเจ็ด สองคงที่ สี่กับหกเป็นสิบ สามกับเจ็ดเป็นสิบอ่ะหมดไปแล้วเหลือเลขสองยกมาสองสองเจ็ด ต่อไปงวดที่เจ็ด คำนวณต่อ หน่วยบนนะ เจ็ดสองเป็นสิบสี่ สิบล่างแปด สิบครั้งที่หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง ร้อยครั้งที่สอง สอง แล้วก็สองคงที่ แปดกับสองนี่เป็นสิบหมดไป สี่กับสองเป็นหกบวกสองเป็นแปดได้เลขแปดนะคะ แนวทางของหลักสิบ อันไหนมันเข้านะคะอาจารย์จะคำนวณให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะว่าเราสมควรจะใช้มันต่อไปหรือไม่นะคะเลขแปดออกมาที่สามแปดแปดนี่ค่ะ บางสูตรนะคะ หลักสิบ ตรงนี้เลย สูตรเนี้ยมันได้แปด อีกสูตรหนึ่งนะคะ อันนี้ได้หนึ่งกับสอง อีกสูตรนั้นได้สามกับสี่เห็นไหมคะ สามกับสี่มันก็ไม่หลุดนะ ถ้าถ้าตีเป็นตัวเด่นใช่ไหม มันถือว่ามันยังเข้าอยู่นะ มันมา มันหนีมาอยู่ที่หลักร้อย เราไม่ต้องการเอ่อทำเป็นสูตรปักหลักก็ได้นะคะ เราถือว่าเป็นสูตรเด่นก็เป็นได้ เดี๋ยวเราก็ลองไปคำนวณดูว่ามันจะได้เลขอะไรบ้าง เราลองคัดสวยๆออกมาสักห้าตัวก่อนเริ่มต้นนะคะ แล้วเราค่อยมาคัดอีกทีหนึ่งจากห้าตัวเหลือสามตัวนะคะ อาจารย์ก็ทำแบบนี้ของงวดที่แล้ว เหลือเด็ดเด็ดเด่นเด่นให้ไว้วิ่งสองตัวงวดที่แล้วคือคือเลขแปดกับเลขสามนะคะ ไม่ใช่จากสูตรนี้นะ จากสูตรอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรอะไรล่ะ พวกเออวิ่งวิ่งบนนะคะ เลขวิ่งเงินล้านแม่นจริงอะไรแบบนี้นะคะ อาจารย์ก็ดูหลายสูตรมาผสมผสานกัน คราวนี้เรามาคำนวณต่องวดนี้เลย งวดที่แปดนะคะ อาจารย์เปิดใบตรวจมานะงวดที่ออกสามแปดแปดหลักหน่วยก็แปด สองเป็นสิบหก สิบล่างออกศูนย์หกก็เอาเลขศูนย์มาตั้งสิบครั้งที่หนึ่ง สอง สอง สองเป็นสี่ ร้อยครั้งที่สอง หนึ่ง เราก็หนึ่งมาตั้งเลย แล้วก็สองคงที่เป็นสิบเนาะเป็นสิบสามนะคะงวดนี้คำนวณมาได้ที่เลขสามอ่าอาจารย์ก็คิดว่าเลขสามตัวนี้ก็ยังเก็บไว้ได้อยู่นะคะ ยังไม่ไม่ต้องตัดทิ้งไปนะคะ เนื่องจากว่ามีโอกาสเดินเหมือนกัน เพราะว่ามันอยู่ในครบสามตัวบนนะคะอ่ะสามเลยนะ ตัวแรกเลย เราเปิดมาบนเราก็เจอเลยตัวแรกคือเลขสามเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะจะใช้หรือไม่ใช้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเลขสามเราก็ไปดูแนวทางของหลักสิบที่อาจารย์วางไว้ให้อีกนะสองสามสูตรดูซิว่าจะมีเลขสามไหมจะมีตัวชนหรือเปล่านะคะตามนี้เลย อาจารย์ก็กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลเหมือนกันนะจะจัดตัวไหนให้ เอฟ ซี จะโดนเหมือนงวดที่แล้วหรือไม่อย่างไรนะคะอ่าตามนี้เนาะแล้วก็ถ้าเป็นแนวทางของ รู้สึกจะเป็นกำลังวันใช่ไหมกำลังวัน คราวนี้มันจะออกวันไหนเดี๋ยวอาจารย์ดูนิดนึงนะ ถ้าเป็นกำลังวันสิบหกวันศุกร์นะสิบหกคือศุกร์อ่าครั้งที่แล้วก็ศุกร์เนาะออกมาที่สามเดี๋ยวแป๊บนะ ตั้งดีๆหน่อยสามแปดแปดข้างล่างออกศูนย์หกเดี๋ยวใส่สถิติเก็บไว้ก่อนนะคะอ้าวเข้าล่างด้วยใช่ไหมหกนะ นี่ตรงอย่างที่อาจารย์เขียนลอลิงไว้เลยไหมล่าง แล้วบนอาจารย์ก็เขียนตรงนี้ไว้สามกับห้าน่าจะเป็นบนหกเป็นล่างออกมาจริงเนาะ ได้หกแล้วก็ตัวสามกับห้าเนี่ยมันจะมุมมานี่ห้านี่หายไปเลยนะคะท่านผู้ชมแต่เลขสามเนี่ยมาจริงนะ สามแปดแปดเลยเนาะสามตัวนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเขียนลบตรงนี้ก็ออก คราวนี้จะขยับมางวดนี้แหละ สามอันนี้ได้สามนะ อันนี้ได้หก สามอยู่บนหกอยู่ล่างโอเค เอาน่าสนใจเนาะแถวนี้ก็มาดีแล้วนะแถวนี้จะเป็นเลขอะไร งวดนี้ก็จะเป็น ลำดับที่แปดสิบห้า ที่อาจารย์เก็บสถิติไว้นะจะเป็นวันที่สิบหก พฤษภาคม หกแปด ปากกาก็จะเขียนไม่ออกแล้วเนี่ยนะ วันเอ่ออะไรล่ะ ศุกร์เหมือนกันแล้ว วันศุกร์นะ ก็เลขเดียวกันเลย เป็นไงล่ะศุกร์ ขออนุญาตว่าปากกาอาจารย์เขียนไม่ค่อยติดเลยหก สามห้า โห หกสามห้าเดี๋ยวอาจารย์นึกภาพแป๊บหนึ่ง โหหน้า หน้าอยู่ที่ หน้าเข้าบนเนาะหน้าติดบน ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ก็มาตัวนี้ก็กำลังมา อาจารย์ว่าตัวนี้เนาะ ตัวนี้สวยนะ ถ้าเป็นทางเนาะมานี่อันนี้ก็เริ่มมานี่ใช่ไหมอันนี้สามตัวแล้วอันนี้อาจจะขยับมาตรงนี้เนาะตัวนี้น่าจะน่าสำคัญน่าสวยนะ ตัวเลขสามเนี่ยอืม ตามนี้เนาะเลขสามนี่จะอยู่บนหรืออยู่ล่าง อันนี้มาสามแล้วนี่มาสองนี่อาจจะเป็นสามแต่ว่า เออมันก็สวยทุกตัวนะเดี๋ยวเราดูก่อนเนาะกำลังเข้านะคะท่านผู้ชมหลังจากที่หลุดไปนะงวดวันอาทิตย์สิบหกมีนาอาทิตย์เนี่ยหนึ่งแปดสี่แล้วออกห้าหกสามเนี่ย <coughs> หลุดนะแล้วก็กลับมาเข้าล่างเข้าบนเข้าล่างเข้าบนเข้าล่างแล้วงวดนี้กำลังวันก็น่าจะเข้าอยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็เขียนตรงนี้ไว้นิดนึงกำลังวัน ชนตัวนี้ด้วยเนาะแต่ว่าไม่แน่นะ เขียนไว้ก่อน บางครั้งเข้าใช่ไหมอาจจะไม่อยู่ตรงหลักก็ก็เป็นได้อีก กำลังวัน วันศุกร์เหรอ ก็เท่ากับ หก สามห้า จดไว้หน่อยเนาะเผื่อมาแง้มๆดูหก สามห้าเนี่ย มีตัวชนนะคะของตัวนี้ก็คือเลขสาม ซึ่งมันอยู่แนวทางของตัวกลาง ตัวกลาง น่าจะขยับ อ่าหกนี่ก็ ไม่แน่เนาะ อาจารย์คิดว่าถ้าล็อกเลขล่างนะ หลุดนะท่านผู้ชม หกตัวนี้อาจจะมาได้ อาจารย์คิดว่าถ้าหกน่าจะเป็นล่างนะ อันนี้น่าจะเป็นบนและนี่ก็น่าจะเป็นบน เขียนเหมือนเก่าเลยเนาะ เขียนเหมือนเก่าเขียนไว้คร่าวๆเฉยๆ ก็ ก็เข้าตามที่อาจารย์เขียนเลยนะ โน้ตเอาไว้เมื่อกี้เนี่ยด้วยด้วยดินสอนะลบตอนนี้ลบไปละ ตามนี้แหละ อ่ะคลิปนี้เปิดบนนะคะที่คลิปง่ายๆก่อนเลยเนาะ ง่ายๆแต่มีความหมายนะคะเพราะว่ามันตัวเดียวเนาะ อันนี้เราตามสูตรเก่าอยู่นะ เข้าไปเดี๋ยวเข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะว่า เอฟ ซี อยากได้สูตรไหนนะคะอาจารย์ก็ ไล่เรียบเรียงไปตามความน่าจะเป็นด้วยแล้วก็ตามที่ เอฟ ซี ขอมาด้วยนะคะคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ